สวัสดีครับสกุลชัยเล็กครับ ครับขึ้นรายการแล้วครับ
ครับขึ้นแล้วครับ
เจอใครครับ
ตักประตัก
ประตักเทพ
ประตักเทพครับใช่ครับ
อ๋อประตักเทพซินบีมวยไทยอะนะ
ครับใช่ครับ
พี่เจนณรงค์
ครับ
นะเคยเห็นพี่เขาต่อยไหม
ก็ต่อยกันมาครั้งหนึ่งครับ
อ๋อเคยต่อยแล้วด้วยต่อยที่ไหนครับ
ใช่ครับ ที่ใต้ครับ
วันนั้นเป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
เคยแพ้พี่ก็มาครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
วันนั้นแพ้เบียดแพ้ขาด
เบียดครับ
แพ้เบียดเลย
ใช่ครับ
อ๋อช่วงนั้นนี่เราร่างกายโรยลาหรือยังไง
โรยเลยครับ <chuckles>
อ๋อช่วงนั้นโรยแล้วก็ต่อยกับพี่ครั้งสุดท้ายแล้วก็หายเลยปะ
ใช่ครับ
แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ <chuckles>
ตอนนี้ซ้อมอยู่กับพี่แป๊ะนานยัง
2 อาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์ครับ
เกือบ2 อาทิตย์แล้ว
ครับ
นะครับสรุปน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
139ครับ
139
ครับ
โอ้โตขึ้นเยอะเลยนะเป็นไง 139สบายไหม
ครับ <chuckles> ก็ สบายครับ3-4 โลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับน้อง
23ครับ
23เอง
ครับ
โอ้หนทางยังอีกยาวไกลแล้วกลับมาภาคนี้นี่ตั้งเป้าไงบ้างน้อง
ใช่ครับ <chuckles> ไปเรื่อยๆก่อนครับ <chuckles>
ทำร่างกายไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วเป็นทหารอยู่ด้วยปะ
ใช่ครับเป็นทหารครับ
สังกัดอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ลพบุรีครับปต1,300ครับ
ปตอ1,300ที่ลพบุรี
ใช่ครับ
มารับราชการด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ซ้อมมวยต่อยมวยด้วย
ครับ
นะครับอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชาย
ก็ฝาก FC สกุลชัยเล็กนะครับกลับมาภาคนี้ เหมือนเดิมครับ ดังเหมือนเดิมครับ <chuckles> ใช่ครับ
ต้องเอาดังเหมือนเดิม นะตอนต่อยมวยรอบแล้วได้แชมป์ปูนเสือ
ครับ
ครั้งที่14
ครับ
ใช่ไหมตอนนี้เงินเก็บยังเหลือไหมเนี่ย
ไม่มีแล้ว
<laughs> ก็ใช้จ่ายไปแล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็กลับมาภาคนี้ก็เต็มที่เต็มถังครับ
ครับ ครับ
นี่ครับโอ้รูปร่างก็ใหญ่เหมือนเดิม นะสูงเท่าไหร่เราอะ
178ครับ
178 เซนติเมตรนะครับมีรายการเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ